เลยว่าจะเอาทรงอะไร
โดโนดาอาย
มันเป็นยังไง
โรเบโตคาร์ลอสหลายคนละ
โรนัลโดดาไอหมายความว่าโร
อะไร
โรนัลโดอาร์ไน
มันเป็นยังไงลองเขียน
ไม่ใช่อะ
มันจะมาแบบนี้ลม
มีแต่หนามาไปยังเยอะแหละ
โรนัลโดอาร์ไน
อานาย
นี่คือเด็กเขาต้องการทรงนี้นะครับดูนะครับผมจะทำให้ดู
อีวี
ดูนะครับโรนัลโดอาร์ไน อันนี้ครับช่างอ้อนก็ออกแบบให้นี่ ปึ๊บ ดูนะครับโรนัลโดอาร์ไน
โรนัลโดอ่ะ
เราก็วางแผนอย่างนี้นะครับหนึ่ง ปึ๊บ
อยู่ประเทศอะไรวะไอ้ปอน
ผมจ่ายยังมีเพชรนะ
ประเทศอาร์เจนตินา
อะไรประเทศบราซิล
ประเทศบราซิลเหรอโรนัลโดอาร์ไนเอา เราก็เข้าใจว่าอย่างนั้นนะ ปึ๊บ
แล้วตรงกันเลย
โรนัลโดอาร์ไน ภาษาฝรั่งเขาว่ายังไงเนาะอย่างนี้เนาะ
ยังไงของเราพี่บอ เปิดกัน
นี่เห็นไหมอย่างสวยเลยโอ้โหทรงนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะรับลมร้อน
ยาอะไร
โรนัลโด
เอ๊โอ้โห
ดูนะครับ โรนัลโดอาร์ไน
ทำอะไร สั่นขนาดนั้น
โรนัลโดอาร์ไนดูนะครับ
โอ้โห โดนโดอ่ะ
นี่เห็นไหมให้มันได้จุดศูนย์กลางอย่างนี้นะเราต้องดูจุดศูนย์กลางตรงนี้เดี๋
ดูโดนโดอะไร โดนโดอะไร
ยวผมทำให้ดู
เอ๊ะเองต้องนองนั่นต้องกุ้นให้มืดเหลือแค่น้ำมาไป
นี่เห็นไหมยังไม่ได้หรอกตอนนี้
บราซิลไงบราซิล
บราซิลนี่เห็นไหม
โดนโดอะไรเจ๊
จึ๊บเลยดูเลยรู้เลยนะครับ
โอน
ใช่เต็มหัวเลย
นี่ดูทรงโรนัลโดอาร์ไนเขาตัดอย่างนี้ ชอบใจเนาะชอบใจเนาะปึ๊บนี่ทำอย่างนี้
อยากทาแป้งดิ
ปึ๊บอย่างนี้ก็ไถขาวไปเลยปึ๊บ
เนาะอยากแทบ
ทูไปทูมาป๊อปเป๊ะ
อยากทาแป้ง อยากทาแป้งเนาะ
ทรงโรนัลโดอาร์ไน
ทูไปทูมาป๊อปเป๊ะ
เอเวเอเว
เดี๋ยวก้มลงนิดนึงก้มลงนิดนึงวิธีตัดทำอย่างนี้นี่
เอเว
เป็นรอยเลย
ดูทำอย่างนี้
เราจะล้างเลย
ทรงโรนัลโดอาร์ไน
ดีดังเลย
คือเราต้องใช้วิธีตัดแบบ
เช็ดไหมเรามีดัง
แป๊ะต้องมือ
สบายๆเลยนะครับนี่
แป๊ะ
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ทรงโรนัลโดนะครับ
โดนโดอานายนะครับ
ให้ดูหน้าตาครับผมนะ พูดภาษาการ์ตูนหน่อยที่เขาว่าไงภาษาการ์ตูน
อีวี
เอ็น โรนัลโดอาร์ไน
เอ๊ะ น้ำหมามันต้องบ้านหมดเลยเหี้ยเลยวะ
2000เท่าไหร่ไม่รู้
มันต้องโค้งนะโค้งนะเรา
เออ เนาะ
เดี๋ยวให้โค้งด้วย เราคิดแปลกๆของเด็กนะครับทรงของเขามาขอทำอย่างนี้
แล้วสมมติ
ว่าเนาะเกาะเรียก
ไม่ได้ยินครับผมไม่ได้ยินผมกำลังทำงานอยู่มาใกล้ๆ
นั่น อยากให้ผมงอกเร็วๆไหมเดี๋ยวเต็มเลยเนี่ย
ครับ
โดนโดอะไรโดนโดอะไร
นี่แหละครับทรงเขาจะตัดอย่างนี้แหละครับเพราะว่าทรงนี้ผมก็ไม่เคยเห็นและผมก็ไม่เคยได้ยินเด็กมันเขาดูการ์ตูนมากครับ เด็กพวกนี้สมองเขาเป็นการ์ตูนหมดเลยนะครับเนี่ย
มันเป็นหนังค่ะ
เป็นหนังเลยโอ้เป็นหนังใช่ไหมโอ้โรนัลโดอาร์ไนนี่เป็นหนังนะภาพยนตร์
โดนโดอะไร
เป็นนักบอล
โอ้
เป็นหน้าบอล
ครับ
ตัวยงที่เตะบอลเก่งที่สุด
โอ้บอลตัวยงที่เตะเก่งที่สุดในบราซิลใช่ไหม
ครับ
ใช่
โอ้บอลลีก
ไม่ใช่อันดับหนึ่ง
นี่แหละอันดับหนึ่งโอ้อันดับหนึ่งของเปเล่ด้วยนี่เขาจะเลียนแบบนะครับนี่
เปเล่
อันดับที่สองโรเบโตคาร์ลอส
ดูนะครับ นี่เราก็แต่ง
อันดับที่สามโรนัลโดนายอันดับที่สี่โรนัลดินโญ่
ให้มันได้ฉากสวยๆอย่างนี้ครับนี่ โรนัลโด
อันดับที่ห้าเบคแฮม
ครับผมก็ทำให้ดูอย่างนี้แหละครับ ค่อยๆทำไป
ไอปอนยังคือไอ้นั่นเลย
ครับเติ้ลมายืนใกล้ๆหรือว่าชี้ให้ดูว่าโรนัลโด R9 เราเพิ่งเคยเห็นนะทรงนี้ ครับ เราเพิ่งเคยเห็นนะครับทรงนี้เด็กชอบมากหน้าร้อน
กำลังแพ้เต็มหัวเลย
ครับ
เลย
นี่ตัดให้เกลี้ยงหมดเลยข้างหลังไงทางนี้ดึงลงนี้ก็ได้
โอ้ my god
ปัตเตอร์เลียนตัวนี้ดีมากเลยตัวนี้ผมไม่โฆษณาหรอกแต่มันก็คมพอสมควรอยู่
มึงละมี ครับ
ครับถ้า
แต่ที่อะไร
เขาเรียกอะไรนะสปอนเซอร์อยากจะฝากให้ก็ฝากมาด้วยเนาะ
เโดนโดอานาย กว่ามันไม่ใช่โดนโดอานายมันคืออัศวิน
<laughs> น้อยชอบใหญ่ เอ็งไม่ชอบเลยถูกใจ
รู้มันเหมือนในคนนั่นน่ะเอออัศวินอัศวิน
ถูกใจมากเลยตรงนี้
คืออัศวิน
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ